สวัสดีชาวเชียงใหม่มีดี ดอท คอม ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาในสไตล์เซ็กซี่นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ารายการออกงานของเรานะครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศงานอีเวนต์นะครับที่ทางชุดชั้นในซาบีน่าได้จัดขึ้นที่โรบินสันเชียงใหม่นะครับ ในวันนี้ซาบีน่าดูมซีรีส์นะครับจัดแฟชั่นโชว์เล็กๆนะครับให้ชาวเชียงใหม่ได้ดูกันนะครับสำหรับรายละเอียดของชุดชั้นในเป็นยังไงเดี๋ยว เราให้พี่คริสหอวังนะครับมาเป็นผู้แนะนำดีกว่านะครับ ผมคนแนะนำถ้าจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ
ก็มีดูมดูมค่ะสำหรับวันที่คุณอยากสวยเป็นพิเศษ ซอฟต์ดูมให้คุณสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ดูมเซเว่นเวย์ค่ะ บราที่ปรับเปลี่ยนสายได้ตามที่คุณต้องการให้คุณสวยได้กับทุกสไตล์แฟชั่น แล้วก็ดูม วาย วาย ค่ะ บราไม่มีโครง สวมใส่สบายได้ทุกวันแน่นอนค่ะ
ขอบคุณพี่คริสมากๆเลยนะครับที่ช่วยแนะนำชุดชั้นในของ Sabina Doom Series ทั้ง สี่ แบบนะครับ สาวๆก็ไปหาใส่กันได้นะครับ ทาง Sabina เนี่ยเขาก็ออกแบบนะครับทำมาเพื่อสาวคับเล็กโดยเฉพาะเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปตบ ไม่ต้องไปตี ไม่ต้องไปผ่า ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ปลอดภัยกับตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มความมั่นใจให้เราได้อีกด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับหน้าแฟนเพจนะครับทาง Facebook ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชียงใหม่มีดีนะครับ หรือว่าถ้าพิมพ์ไม่ถูกยังไงก็ search ไปนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ เชียงใหม่มีดีนะครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เข้าไปกดถูกใจกันได้นะครับ จะได้ติดตามข่าวสารนะครับ ว่าเชียงใหม่มีดีของเรานั้นไปทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากเป็นพิธีกรนะฮะ อยากทำคลิป อยากทำรายการนะครับ ก็ลองติดต่อมาได้ทางอีเมลของเว็บไซต์ของเราได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าเราจะไปกันที่ไหน ก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ จะพยายาม นำงานดีๆมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ดูมดูมจากซาบีน่าคับที่อยู่ได้ คับเออยู่ยาก